คุณศิรวิทย์ช่วงเสนตั้งคำถามถึงกกต.และกติกาในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยถามว่าหน้าตาสวสองร้อยคนนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนอยากได้จริงหรือไม่เกิดอะไรขึ้นกับการเลือกสรรสวของประชาชนถามถึงกติกาที่บิดเบี้ยว จนเป็นที่อับอายของประชาคมโลก
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงเป็นข่าวคราวแล้วก็มีความเข้มข้นมากขึ้น นะหลายคนก็บอกว่าเลือกใหม่สง่างามมากกว่า เลือกนะไม่ได้เลือกตั้งนะสว พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงบ้าง นะครับในหน้าตาของสวสองร้อยคนที่ออกมาพอใจไหม เออชอบทำไหมความรู้สึกเราแล้วเนี่ยเป็นตัวแทน ประชาชนหกสิบล้านคนได้ไหม ดูแล้วเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ให้ได้มาซึ่งสวอยู่ในตำแหน่งห้าปีนี้นะครับ มันดูแล้วเนี่ยมันเป็นการเลือก นะไม่ใช่เลือกตั้งนะเลือกที่ พิสดาร ผิดแผกแตกต่างจากประเทศอื่นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเรามีความคิดเห็นมีความพึงพอใจหรือนะครับมีความรู้สึกว่าโอเคแล้วล่ะสวสองร้อยคนนี้ก็เข้ามาก็โอเคแล้วล่ะเข้ามาอย่าไปคิดว่าเข้ามาแบบไม่ถูกต้องหรือเข้ามาแบบพัวกัน หรือนะครับพยายามที่จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เข้ามาแบบใช้อำนาจเงินในการจัดตั้งและให้ได้มาซึ่งการล็อกเบอร์และได้สวยี่สิบสาขาอาชีพ เออนี่หลายคนก็พยายามวิพากษ์วิจารณ์ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็พยายามคิดในแง่ว่าสวที่เขาเข้ามา เนี่ยเขาเข้ามาอ่าอย่างเช่นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ นะครับเสียงตามสาย นะหรือประชาประชาสัมพันธ์หมู่บ้านพิธีกรงานบุญงานบวช เอ่อนักนักกีฬาอะไรนะฟุตบอล เอ่ออะไรนะอาวุโสสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเขาเข้ามาด้วยความสะอาด นะเพราะฉะนั้นจะเหมารวมไปทั้งหมดก็ไม่ได้เนี่ยมันตีกันในลุงตุงนางกันไปทั้งหมดนึกว่าออกไหมฮะ เออ นะ คุณวรนุชบอกว่าเลือกใหม่เถอะ มีแต่พวกเดียวกันทั้งนั้น ทีนี้ประเด็นคือถ้ามันเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่และมันก็ไม่ถือว่าเป็นตัวแทนคนไทย หกเจ็ดสิบล้านคนเข้าไปทำหน้าที่วันนี้นะครับเสมือนกับสสนะสว นะครับแต่มีอำนาจกลั่นกรองกฎหมาย ซึ่งนะสำคัญมากๆในการแต่งตั้งคุณต้องเข้าใจนะครับ ว่าวันนี้สสเนี่ยไม่มีอำนาจในการแต่งตั้งองค์กรอิสระสสยังแต่งตั้งไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจ เออแต่สวมีอำนาจในการแต่งตั้งองค์กรอิสระได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับขอบอำนาจของสสกับสวแตกต่างกัน นะครับแต่ดูเหมือนว่า นะ ในอำนาจในการที่จะเลือก องค์กรอิสระกลับกลายเป็นนะครับกลไกสำคัญมากๆนะครับในการขับเคลื่อน ประเทศ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะมองว่าเฮ้ยบางคนก็บอกสสมันแตกต่างยังไงกับสวเออมันแตกต่างกันยังไงเออ นะสสเป็นยังไงสสสก็เห็นก็ประจำอยู่ในแต่ละเขตในจังหวัดในอำเภอเออในในแต่ละ จังหวัดทั่วประเทศ เออสวเนี่ยจับพลัดจับผลูไม่ต้องหาเสียง นะครับสวไม่ต้องหาเสียงเหมือนสสแต่ก็นะครับมีดันมีอำนาจมากกว่าสส เออทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เออสสเนี่ยหาเสียงกันเกือบตายนะครับเออ นะปักป้ายกันทั้งประเทศแต่สวไม่เห็นจะมีป้ายสักป้าย <laughs> ที่มาเนี่ยสสวเนี่ยใครเห็นป้ายสวบ้างไหม เออสวสวมีหาเสียงบ้างไหมใครเห็นป้ายสสวบ้างไหม อ๋อสวไม่ต้องหาเสียงหรอกสวใช้เงินอย่างเดียวอย่างนั้นป่ะ เออต้องการให้ สวเนี่ยให้ประชาชนมีส่วนร่วม คนจนไม่มีสิทธิ์เลือกสว นะครับอ่าสวพระฟ้ามันประทานมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเข้ามาอย่างนี้คือสวมันฟ้ามันประทานมาหรือเปล่า นะครับ เออ นะครับ ผมว่าสวบางคนเนี่ย นะ มันน่าจะมีความรู้ มากกว่านี้เออใช่ไหมเพราะเข้าไปกลั่นกรองกฎหมายใช่ไหม นะเออกลั่นกรองกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ในเรื่องของนะครับ กฎหมาย ถูกต้องไหมเอ่อถ้าให้สวเข้าไปเนี่ย แบบมี ความรู้ทางด้านกฎหมายมีความรู้สอดคล้องกับในตำแหน่งที่ตัวเองเข้าไปดำรงตำแหน่งสวก็จะดีกว่านี้ใช่ไหม นะ มันไม่ใช่การเลือกตั้งมันเป็นการจัดตั้งจริงๆอืมนะครับเพราะตอนนี้คัดค้านกันมากๆเลยนะเพราะว่ามันใกล้ จะประกาศรายชื่อสองร้อยสวแล้ว ทีนี้เนี่ยสวเนี่ยจะพัดโอก็บอกโอ้โหถ้ามาจากคือคือพูดในเชิงที่แบบประมาณบอกว่า เอ้ย สิบล้านก็ไปแล้วล้านเดียวก็ไปตั้งแต่ล้านแรกแล้วสวเนี่ยเออนะครับแล้วยกมือกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่อีกเป็นตัวเลขนะเลี้ยงดูต่อเดือนมีนักการเมืองเสนอเออสส บรรดาสสบรรดาฝั่งพรรคการเมืองอำนาจเนี่ยมันไต่ไม่ถึงอำนาจของสวเพราะฉะนั้นอำนาจที่บรรดาพวกสสหรือพรรคการเมืองมีก็คืออำนาจเงินอ่าอำนาจเงินสวไม่มีแต่สสมีเพราะฉะนั้นสสอำนาจไม่ถึงสวอ่าแต่สามารถดึงสวมาเป็นพรรคมาเป็นพวกได้เออมันก็น่าสนใจนะครับนะมันก็น่าสนใจ มันก็น่าสนใจนะฮะ เออเพราะฉะนั้น พอมันเกิดลักษณะอย่างนี้ประชาชนก็มีความคิดว่าเฮ้ยเลือกใหม่ไหม เออ นะครับ ถ้าเลือกทั้งทีเอ่อก็เลือกให้ มันมีประสิทธิภาพ นะเข้าไปขับเคลื่อนประเทศชาติได้จริง นะครับไม่ใช่เข้ามาแล้วมีการฮั้วกัน มีการบล็อกเลขกันรู้ทั้งรู้บ้านเมืองนี้นะครับบ้านนี้เมืองนี้รู้ทั้งรู้ ว่าตำแหน่งสำคัญขนาดนี้ มีการบล็อกจริงๆขนาดนี้ยังปล่อยผ่านไปได้ ผมว่าบ้านเมืองนี้ในส่วนของการนะครับ มีกฎหมายมาใช้กับบ้านกับเมืองเนี่ยมันคงดูแล้วเนี่ยมันสำคัญน้อยกว่า ระบบสมัครพรรคพวกนะ ถูกต้องไหม เพราะกฎหมายเนี่ยมันไม่ใหญ่เหมือนกับ นะครับระบบสมัครพรรคพวก เพราะระบบสมัครพรรคพวก นะพวกลากมากไปพวกมากลากไปเนี่ย นะครับ แล้วก็หัวกันซื้อกันได้เนี่ยนะมันอยู่เหนือกฎหมาย เพราะกฎหมายเนี่ยยังเอาผิดไม่ได้ถูกต้องไหมทั้งๆที่รู้ว่าหัวกันนะซื้อกันนะพวกนั้นพวกนี้สีนั้นสีนี้รู้กันแต่ปล่อย ปล่อยผ่านในอำนาจในการบริหารในระดับประเทศอย่างเงี้ย เออถ้ามันปล่อยผ่านไปได้เนี่ย คุณคิดคุณคิดว่ามาตร มาตรฐานความยุติธรรมมันยังใช้ได้ไหม มันยังใช้ได้ไหม กับคนที่กุมความถูกต้องไว้ อย่างกกตเนี่ย นะกุมความถูกต้องไว้ รู้ว่าใครผิด รู้ว่าใครหัวรู้ว่าใครซื้อ นะครับแต่กกตไม่เด็ดขาดก็ปล่อยผ่านไปทั้งที่รู้ว่าอำนาจสวเป็นอำนาจ ของสภาสูงในการแต่งตั้งนะครับองค์กรอิสระที่ขับเคลื่อนประเทศชาติ แต่กลับกลายความยุติธรรมที่อยู่ในมือของ กกต กลับกลายมันเป็นกระสุนด้าน ไม่กล้าแม้กระทั่งนะครับ คัดค้าน หรือนะครับ จัดให้มีการเลือกสวใหม่ เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าสวนั่งอยู่ในตำแหน่งห้าปีเพราะฉะนั้นการที่ให้กำเนิด ทำคลอดสวออกมาเนี่ย ถ้ามาด้วยนะครับวิธีการที่ไม่ชอบแล้วเนี่ย หรือมีการหัวมาตั้งแต่แรกเพื่อให้กำเนิดสวสองร้อยคนเนี่ย ภายในห้าปีนี้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปไม่ได้เลยนะครับ เดินหน้าต่อไปไม่ได้เลยนะ เพราะอะไร เพราะเหมือนอย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ชัดเจนเนี่ยเห็นภาพกันชัดมากๆเหมือนคุณเอาโจรมาเป็นตำรวจ ถามว่า อันนี้ผมเปรียบเทียบนะผมไม่ได้บอกว่าสวสองร้อยคนไม่ดีนะ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าที่มามันผิด ที่มา ซึ่งให้ได้มาซึ่งสวมันผิด เปรียบเสมือนให้เห็นภาพชัดเจนขยายแผลมันใหญ่ขึ้นเหมือนเราเอาโจรมาเป็นตำรวจ แต่โจรมีความรู้อะไรที่สามารถคุยในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมาย แยกแยะผิดถูกนะครับ ใช้นะครับในส่วนของอาวุธ คู่กันเพราะตำรวจเนี่ยเป็นคนที่กุมกฎหมายไว้อยู่ในมือเช่นเดียวกับสวสวก็จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องกฎหมาย นะครับจำเป็นที่จะต้องมีนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้ในด้านที่ตนเองจะเข้าไปนั่ง และใช้อำนาจ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเนี้ย นะครับความยุติธรรมมาตั้งแต่ต้น กกต.ก็ไม่กล้า ไม่มีใครกล้าเบรกทั้งที่รู้กกต.ก็รู้ประชาชนก็รู้ว่ามันฮั้วกันมาเว้ยมันซื้อกันมาเว้ย แต่กลับปล่อยให้บุคคลเหล่านี้ไป เข้าไปมีอำนาจ นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองใหญ่โตมโหฬารแบบนะครับไม่สามารถที่จะคาดคะเนได้เลยเนี่ยห้าปีเนี่ยผมถามว่า ถ้าวันนี้คุณไม่หยุดวงจรอุบาทตรงนี้เนี่ย ความเสียหายในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมากมายมหาศาลขนาดไหน คงไม่ต้องพูดนะครับคงไม่ต้องคิดต่อว่าการฝากเด็กเด็กกูเด็กมึงเด็กเส้นเด็กไม่เส้นเข้าไปในองค์กรอิสระฝากคนนั้นเข้าไปในปปชปปชก็ไปให้คุณให้โทษกับนักการเมืองไปให้คุณให้โทษกับสส กับนะผู้ดำรงตำแหน่ง นะในหน่วยงานราชการ ให้คุณให้โทษในหลายๆด้านมีผลประโยชน์มหาศาลสวสามารถแต่งตั้งกกต.นะครับให้คุณให้โทษนะตรงไปตรงมานะครับหรือจะเลี้ยวรถคดเคี้ยวยังไง ก็พวกเดียวกับที่สสแต่งตั้งไปไอ้สวแต่งตั้งไป ท่านี้ ไม่ใช่เฉพาะ ต้นตอ ซึ่งให้ได้มาซึ่งสวที่ไม่ชอบทำแล้ว ไม่ใช่เฉพาะต้นตอที่ให้ได้มาซึ่งสวที่มีการหัวมีการบล็อกแล้ว นะครับ ไอ้ตัวการสวเหล่านี้ที่มาจากการหัวนี่แหละ มันจะสร้างนะครับ มันจะสร้าง เขาเรียกว่า สร้างเครือข่าย หรือสร้างความเป็นตัวตนที่เหมือนเขาอะนะที่ไม่ได้มาจากความชอบธรรมในการคัดเลือกคัดสรร แต่มันมาจากการเอาพรรคเอาพวกตัวเองเข้าไป เอาเด็กเด็กเส้นเด็กสายเข้าไปนะครับ ลงไปในสู่อองค์กรอิสระต่างๆที่มีอำนาจมหาศาลเนี่ยในการให้คุณให้โทษเนี่ยนะ ในระดับประเทศเนี่ยมันได้ทุกๆองค์กรเลย อย่าลืมนะผู้พิพากษา อย่าลืมนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่าลืมนะครับอัยการ ผู้ตรวจการแผ่นดินสวมีอำนาจในการแต่งตั้งทั้งหมด คุณอย่าลืมนะครับว่า นะครับสวที่ได้มาจากการซื้อ นะสุดท้ายมันจะ ไปแต่งตั้งองค์กรอิสระเหล่านี้และสร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติใหญ่หลวงกว่านี้ถ้าเราคิดถึงผลที่จะตามมาเราจะรู้ทันทีว่าการที่ไม่ปล่อยผ่านให้สวที่มีการหัวเข้าไปดำรงตำแหน่งสวสองร้อยคนนั้นสำคัญขนาดไหน นะครับ เออมันสำคัญนะไอ้ที่พูดเนี่ยพยายามที่จะเรียบเรียงแล้วพูดช้าๆว่าผลกระทบหรือแพนิคที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี้ยมันมีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร นะ นะครับเออแต่แน่นอนคุณเชื่อเถอะ นะถ้าวันนี้ อ่าคุณนะ เลือกโจรไปเป็นตำรวจ นี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน แล้วโจรที่เป็นตำรวจเนี่ยเข้าไปเลือกผบตร เออแล้วโจร มันมีจำนวนเสียงข้างมากที่จะเข้าไปเลือกผบตรที่เป็นหัวหน้าโจรได้ผมถามว่า องค์กรอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะจะอยู่ยังไง นี่ผมเปรียบเทียบให้เห็นองค์กรองค์กรหนึ่งเปรียบเปรียบเสมือนประเทศก็คือประเทศไทยแล้วแหละ เช่นเดียวกันวันนี้คุณเลือกพวกนี้เพื่อเข้าไปแต่งตั้งผู้ที่มีอำนาจบาตรใหญ่ในประเทศชาติบ้านเมือง เออคุณได้มาซึ่งไม่สุจริตแล้วได้สวมาแบบหัวกันล็อกกันซื้อกันเข้ามาสุดท้ายองค์กรอิสระพวกนี้ใครจะเข้ามานั่ง นะครับ องค์กรอิสระต่อให้เป็นพรรคเป็นพวกเดียวกันมึงให้เท่าไหร่สวจะถามมึงให้เท่าไหร่เดี๋ยวกูเสนอชื่อมึงไปนะครับเข้าปปชมึงเอามาสิมึงอยากเป็นใช่ไหมปปชอ่ะได้เสนอแต่งตั้งไปอ่าคุยในบรรดาสวที่นะครับได้มาซึ่งนะครับการซื้อสวกลุ่มเดียวกันศาสตร์เดียวกันศีลเดียวกัน ก็คุยกันแบ่งกันแบ่งสรรปันส่วนกันเสนอคนนี้ไปมันให้มาเท่านี้ ตั้งมันเป็นปปชไปตั้งมันเป็นองค์กรอิสระกกตไป คุณเห็นไหมครับ ว่าถ้าได้สวมาแบบแบบเนี้ยมันก็จะได้องค์กรอิสระมาแบบเนี้ยเช่นเดียวกัน เห็นไหม มันจะมีการเรียกรับผลประโยชน์ จากการที่มันเสียผลประโยชน์หรือมันมีการเรียกรับผลประโยชน์จากสิ่งที่ บรรดาสวที่แต่งตั้งกันเข้าไปมันสะกดคำว่าความถูกต้องไม่เป็น เพราะอะไรเพราะมันมันเองเนี่ยตัวมันเองอ่ะได้มาซึ่งความไม่ถูกต้องอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นคำว่าถูกต้องนะในกรรมมลสันดานของสวพวกนี้มันแยกแยะไม่ออกว่าการรับเงินเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามันชอบธรรมไหมสุดท้ายเนี่ยนะครับ การแต่งตั้งแม้กระทั่งลากตั้งพรรคพวกของตัวเองเข้าไปพวกนี้จะเรียกรับผลประโยชน์ จากพรรคพวกเดียวกันเสียด้วยซ้ำ ในการที่จะ แต่งตั้งบรรดาพวกนี้ ว่าปปชให้เท่าไหร่จะเข้าไปเป็นกรรมการปปชคุณให้เท่าไหร่จะเข้าไปเป็นองค์กรอิสระอะไรผู้ตรวจการแผ่นดินใครอยากเป็นคุณให้เท่าไหร่สวเสนอไปตุ้มเดียว นะครับจบ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังว่ามันจะกินเออใช่ฮะคุณกรณ์มันจะกินกล้วยกันเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดไปแล้วกล้วยเนี่ยสวนเนี่ย อ่าจะเป็นกล้วยหอมนะสวเนี่ยนะเพราะอะไรสวรับสองทางสวรับสองทางนะครับ เออ นี่นี่ใครไม่รู้จะพูดจะพูดให้ฟังอีกสวรับสองทางในการผ่านร่างกฎหมายรับเงินจากพรรคการเมืองจากนักการเมืองในการยกมือให้ผ่านร่างกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนโยบายของแต่ละพรรค นี่คือช่องทางที่หนึ่ง รับค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือน มาอยู่เป็นพวกเรานะมาอยู่ในซุ้มเรานะ อันนี้สายที่เป็นรายได้มาจากพวกนักการเมืองมาจากหัวหน้าพรรคการเมืองที่ต้องการดึงสวมาเป็นพวกเดียวกัน อีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งก็คืออำนาจในการแต่งตั้งองค์กรอิสระสวถ้ามันได้มาแบบพิกลพิการมันก็จะเรียกกล้วยจากบุคคลที่มีความเหี้ยนกระหือรืออยากนั่งในองค์กรอิสระต่างๆนะครับซึ่งมันต้องได้มาซึ่งกล้วยถูกต้องไหมงั้นเส้นทางในการที่จะได้เงินเหล่านี้มา มันมาจากตรงนี้นะครับ แล้วบรรดาองค์กรอิสระเนี่ยนะครับคนที่มันอยากเป็นเนี่ยอยากเป็นปปชอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ในองค์กรอิสระต่างๆเพื่อมีหน้ามีตาและมีอำนาจ ในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย พวกนี้นะครับในส่วนหนึ่งอะมาเอง ในส่วนหนึ่งอะจ่ายกล้วยเอง นะเพื่อให้เข้าไปมีอำนาจในองค์กรอิสระแต่ส่วนหนึ่งองค์กรอิสระไอ้พวกที่อยากจะเข้า นะมันเป็นพวกที่บรรดาพรรคการเมืองส่งเข้าไป ส่งเข้าไปผ่านสวนั่นหมายความว่านักการเมืองก็ต้องให้กล้วยสวกันอีกรอบหนึ่ง คุณนึกว่าออกไหมเพราะฉะนั้นทั้งขึ้นทั้งล่องสวนั่ง นะครับเฉยๆแต่นะครับในส่วนของผลประโยชน์ต่างๆมันจะวิ่งเข้ามาเองสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมนะครับพรรคการเมืองเลยต้องส่งคนของตัวเองไปเป็นสวนั่นเองเออ หลายคนก็บอกโอ้ศิรวิทย์พูดแบบนี้มองลบเกินไปไหมสังคมแหมสังคมมันบวกมากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยสังคมมันคลีนสังคมมันใสสะอาดนะมันจะ เป็นเหมือนคุณศิรวิทย์พูดแล้วนะเพอเจอร์ เพอเจอร์คุณคิดว่าจริงไหมล่ะสวัสดีคุณพานะฮะสวัสดีพี่สมชัยนะฮะ เออ อ่าถูกต้องไหมพี่ปนาลีสวัสดีพี่ถาวรนะครับ เออ นะปวดหัวเลยถ้ามองมองบวกเนี่ย นะสำหรับการเมืองอ่ะมองบวกไม่ได้เลย นะครับใครมองบวกเนี่ย เออไม่ใช่มุมดีไม่มีมุมดีมันมีแต่ต้องมองให้เป็นนะครับมุมดีมันมีแต่ต้องมองให้เป็นถ้ามองไม่เป็นนะกลับกลายเป็นแบบว่าเนี่ยสุดท้าย นะครับ สุดท้ายเนี่ย มันก็จะมี ในลักษณะเหมือนพวกมากลากไปเช่นเดียวกันวันนี้ใครมันจะไปรู้ว่าหน้าตาสวมาเนี่ยนะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสีน้ำเงินเต็มเลยอ่ะ เต็มสภาสูงเลยอ่ะใครมันจะไปรู้ว่าจะออกนะในลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหม เออ เพราะฉะนั้นโยนกลุ่มก้อนความคิดนี้ให้กับประชาชนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ว่าคุณอยากมีสวแบบนี้ไหมสองร้อยคนที่ได้มาหรืออยากให้มีการเลือกใหม่นะครับหรือเปล่าเออนะครับอยากให้มีการเลือกใหม่เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสำหรับคนที่เขามีความรู้ความสามารถอยากเป็นสวจริงๆนะครับเอออย่างพี่สมชัยศรีสุทธิยากรเห็นไหมหลุดหมดเลยนะครับทุกคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยหลุดหมด